ถ้าใจฉันเป็นแค่เล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันอยู่เธอยืนที่เดียวกันไหม
ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวใจได้พร้อมทำใจรอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นหยุดเล่นกันเพื่อนเล่น
ทิชาวันนี้พี่เธอขับรถอะไรมาส่งเหรอ
ยามาฮ่าฟาซิโอจ้าเธอชอบรุ่นนี้เหรอ
ใช่เลย ฉันชอบดีไซน์การออกแบบมากๆ สวยปังปุริเย่สุดๆ
นอกจากจะสวยแล้วยังประหยัดน้ำมันมากๆอีกด้วยนะ
ว้าวดีจังเลย โอ้โห ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะเนี่ย
เพราะวัยรุ่นยุคใหม่ขับฟาซิโอคู่ใจประหยัดน้ำมัน
เพราะวัยรุ่นยุคใหม่ขับฟาซิโอคู่ใจประหยัดน้ำมัน
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราวง
ปัญหาโลกแตกค่ะ
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ หยุดคิดแบบนี้ หยุดคิดเลย รู้สึกดีจังที่เป็นแค่เพื่อนกัน
หยุดไว้แค่นี้หยุดไว้เลยได้โปรดเธออย่าเล่นกันไปกว่านั้น
เริ่มจากมาอาจจะมาจะคืนวัน มากจากเพื่อนก็จะเป็นเพื่อนของฉันมาในเรื่องที่ไม่สำคัญเธอชอบมาจะไม่ใช่แพ้ยังไงฉันเล่นแบบนี้น้องแกว่าไงฉันสงสัยและสงสัยเป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน
ได้แบบนี้พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไปรู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายควรจะทำไว้บอกฉันที่จะได้ไหม
ถ้าใจฉันเป็นเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปจะรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉัน เธอยืนที่เดียวกันไหมหยุดเล่นกันเถอะเล่น
หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น โอเคตอนนี้เราเป็นแค่เพื่อนกันและฉันขอทุกอย่างเป็นสนุกกันนั้น
อ๋อได้เลย
เธอคิดว่าเสน่ห์ของฉัน
เพื่อนอะไรบอกได้ก่อนนั้นเพื่อนแบบนี้ต้องเราบอกหอมเราไม่น่าใจเอาหน้ามาแก้ตัวเราเวลาฉันดูกันแค่ก็เป็นเธ ที่มา
ใจ เธอคิดเหมือนกันหรือเปล่าเธอ แบบนี้ไปฉันอาจเผลอใจให้ไปแล้วมันไม่อาจไปที
ใจฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันอยู่เธอยืนที่เดียวกันไหม
ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจรอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้น หยุดเล่นกันเพื่อนเล่น
ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดเวลาที่เราใกล้ชิดมากไป
ทุกที่ในใจมีแต่คำถามมากมายเกินจะทนไว้บอกฉันที่จะได้ไหม
แต่ใจฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้นไปเธอรับได้ไหมช่วยบอกฉันสักทีว่าที่ฉันอยู่เธอยืนที่เดียวกันไหม
ถ้าเธอไม่เคยที่จะรู้สึกเหมือนที่ใจฉันรู้สึกแค่เพื่อนเล่นฉันก็เป็นให้เธอไม่ไหวจะได้พร้อมทำใจรอให้เธอบอกว่าเป็นเพื่อนกันเท่านั้นหยุดเล่นกันเพื่อนเล่น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วย